สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังส่งชิงช้ารังนกรูปหัวใจไปที่ปรานบุรีนะครับ ลูกค้าสั่งจองมา ยี่สิบ วันนะครับก็ได้ส่งฮะ แล้วก็ประตูสวรรค์นะครับ ของลูกค้ามีทั้งหมด สาม ตัวครับ ตัวใหญ่ฮะ มีใช้รถหกล้อนะฮะ เหมารถหกล้อนะครับ ลูกค้าสั่งไปทั้งหมด สี่ ตัวฮะ เอาไปก่อนแล้ว สอง ตัวนะฮะ ตอนนี้ก็คงค้าง สาม ตัว สั่งเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะ ก็จะเป็นรวมทั้งหมดน่าจะเป็น ห้า ตัวนะฮะ สั่งเพิ่มอีกตัวหนึ่ง วันนี้ก็ต้องขนไป สาม ตัวนะครับ อ่านี่ตัวหนึ่งเสร็จแล้วนะครับ ประตูสวรรค์นะ ไปกับหัวใจเอียงนะครับ ปรานบุรีนะ ตัวจริงตัวใหญ่นะครับ อาจจะเห็นในวิดีโอหรือในภาพถ่ายเหมือนตัวเล็กครับ ตัวจริงใหญ่มากๆครับ แล้วก็หนักมากเลยครับ ตัวละสามร้อยกิโลนะ สินค้าสองตัวนี้ต้องใช้รถ หกล้อนะ เต็มนะฮะ